เอางี้ก่อนถามทุกคนนะพร้อมกันหรือยังพร้อมมันกันหรือยัง
มันอะไรก่อน
แข่งรถพี่แข่งรถเกมง่าย
อะไรวะ อ๋อ
ไปเลยครับไปเลย
ๆโอเคไปพี่หมิงพร้อมนะพี่
เขาก็พูดกันอยู่ว่าจะแข่งรถเอ PS5 XA2 Asia Easy
แนะนำเลือก XA21 มาถ้ามันมีรถให้เปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยนนะเอา XA ดีที่สุด
โอเค ก็เจ้าของห้องก็บอกอยู่ XA21 มันเปลี่ยนไม่ได้เลยมันมีแค่คัน
อ๋อโอเคเผื่อบางคนมีแบบแต่งไงเปลี่ยนสีได้
เปลี่ยนสี ให้กูเปลี่ยนสีเลยแล้วกัน
ขออนุญาตเดิมพันละกัน ไม่รู้ชนะเปล่าไม่รู้ชอบเดิมพัน
เฮ้ยพนัน1,000เลย
เอาดิใส่ดิใส่ดิ
เออ1,000 1,000
เอ้ยพี่หมิงก็ใส่ว่ะ
ใส่ไปรู้ว่าต้องแพ้อะ
<laughs> ใส่ไป ไม่แน่พี่เกมด่านรอบนี้อาจจะง่ายไงพี่ เอาว่ะเฮ้ยใครสีน้ำเงินซ้ำวะไม่ชอบเลย สีซ้ำอ่ะ
ไม่บอก
โอ้ยพี่ตีสีน้ำเงินซ้ำผมไหมอ่ะ เอา เดี๋ยวก็ไปติดข้างหน้าให้ไปก่อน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 เดี๋ยวก็ไปติดกันอยู่กันนะ
เบียดเล ย เบียดเลย
<laughs> ไปแล้วผมต่อให้ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เออ
เอานี่ไง ด่านเล่นเริ่มมาแล้วว่ะ เอา โอ้ยดูดตูดได้ด้วยว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ เอ๊ะทำไมมันไม่ถือวะ
<laughs> พี่ไม่โดนบูทเปล่า
โดนบูทสองอันเลยนะแต่ไม่งไม่ถึงไอ้ฮะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่มันกดรีอะไรวะ
โอ้โหพลิกตัว
E ค้าง
ไอ้ก้อน
ไอ้เหี้ยกูจะรียังไงเนี่ย
F ค้างพี่ F ค้าง
เอาดีไง
ไม่มีกดค้างอะไรเลยนะ
กด F ค้างพี่เดี๋ยวมันรีให้เองรอหลอดมันขึ้น
อ๋อ F ค้างโอเค
โอ้ยเอ้ยพลิกไม่ยากพลิกไม่ยากพลิกไม่ยากพลิกตัวไม่ยาก โอเค
โอ้ยเชี่ยอะไรพี่ ไปทางไหนวะ
<laughs> นี่ไงพี่ด้วงพี่อยากได้ไม่ใช่เหรอพี่ผมจัดให้ละเต็มที่เลย
ไปทางไหนวะ
เฮ้ยใครเลือกเลข5 มานะ
ไปทางไหนวะ
ไปคุยกับคนเลือกมาเองเด้อ
มันไปทางไหน
ฮะไต่เหินขึ้นมาแล้วก็เนี่ยไปตามทาง ไต่พอแบบพอถึงโค้งนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีให้หักขวาขึ้นเพื่อแบบพลิกตัว
เฮ้ยโอ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
มีข้อ
เข็มขัดสั้นเลย
ไง
เอื้อ
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง <laughs> เข็มขัดสั้น
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยเข้าใจละ
เจอมุกเข้าไป
<chuckles>
ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วนะเริ่มเข้าใจด่านแล้วนะ
โอ้โห <chuckles>
ค่อยๆกันค่อยๆไปกันนะอย่าแซงกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เขาจะไปยังไงวะ
ไอ้เหี้ยพลิกตัวพลิกตัวพลิกตัวไต่พลิกตัว
ไปได้พี่ไปได้ไปได้ยังไม่มีใครไปเกินหน้านี้กันเลยนะ
ใช่
ตัว
มีใครแบบ
<chuckles>
เราต้องหักขวาขึ้นอ่ะก่อนที่มันจะถึงแบบแง่งๆที่มันต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะถ้ามันต้องไปฝั่งอ่ะพลิกตัวเลย
ยังไม่ได้หัก
ก็ไอ้ <chuckles>
ยังไม่หักก็ร่วงแล้ว
<laughs>
เอียมาอยู่กองเดียวกันหมดเลย
<chuckles>
ทุกคนไม่มีใครหลุดตรงเอ้ยเฮียใครอ่ะโทษ
<chuckles>
เต็มลำเลย อ๋อ เอาไอ้พี่หมิงนี่หว่ากูเบียดไปแก โอ้ยแรงเกิน
เอ้าไปไงวะ
มันต้องค่อยๆอ่ะค่อยๆอ่ะอย่าแรง
เดี๋ยวนี่ easy จริงปะเนี่ย
easy พี่
ไอ้ตรงแง่งอะ ไอ้ตรงแง่งไป
เออว่ะเฮ้ยไม่เคยว่ะเลยว่ะ
โอ้แต่
แจ๋วดีว่ะ
เออ
ยังไงพี่ดวงต้องการก็จัดให้แล้วพี่
อ๋อๆอ๋อ
อ่า
ยังมีอีกไงอีก 6ด่านที่ผมบอกให้นับ1 ถึง 6 1 ถึง 7เมื่อกี้ให้เลือกกันอะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเป็นละเป็นละ
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไปแตะฝั่งนู้นได้แล้วพี่แต่ว่าไม่เคยทรงตัวกลับมาได้เลยแม่งล่วงข้างล่างได้หรอ
นี่เหรอ
คือมันแตะฝั่งนู้นได้แต่มันล่วงตลอดเลย ใครดูดตูดวะ
รอดูเขาเล่นดิ
ตอนนี้
ไปไงวะอ๋อนี่เหรอ
เออ ไม่ได้ว่ะ
ใช่มันพลิกตัว
อ๋อบิน
เฮ้ย
อย่างงี้
ตรงนี้เหรอ
ต้องมีความเร็วนิดหน่อย
โอ้โฮแล้วดูตอนนั้นเขาเบียดไปอะ
อันนี้ดีกว่าแบบนี้กี่นาที
ว่าชั่วโมง
<laughs> เกินว่าเกิน
เฮ้ยชนตูด
สองแบ็ค
ไป
โดนชนตูดโดนชนตูด
สองแบ็ค
เอาสีแดงจี๊ดแดงจี๊ดพี่ด้วงเหรอ <laughs> มันดูดตูดอ่ะก็รถมันดูดตูดอ่ะมันเบาไม่ได้อ่ะมันจะแซงอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ย มันต้องหักตั้งแต่เนิ่นๆเลยอ่ะเพราะว่าอันเนี้ยมันหักศอกเลยอ่ะ
ให้ตายสิ
อุ้ยนี่ก็เนิ่นไปว่ะ เห็นปะลองมองดูจากตาเปล่าๆอ่ะ
เฮ้ย กันชนนี่
เอ้า
เฮ้ยมาได้แล้วเว้ยมาได้แล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเสาเหี้ยอย่านะ ไปแล้วครับ checkpoint ที่1เจอกันจ้า
อ๋อ
ไปไหนต่อวะ
มันยากกว่าด่านนั้นอีกนะเนี่ย
อะไรนะพี่หมิง
มันยากกว่าด่านนั้นอีกนะดูดิโอ้โหม้วนกี่ตลบมาเนี่ย
ใช่ มันยากกว่าเยอะเลย มันยากกว่าเยอะเลย อ๋อไปทางนู้นต่อโอเคไปครับ
นี่คือทำไมวะ
เฮ้ยกูว่ากูเห็นภาพละ
เมื่อกี้วิ่งไปขาดอย่างนี้
กูว่ากูเห็นภาพละ
ไอ้เหี้ยพลิกตัวอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ โอ้โห อีเหี้ย
ไปไง
ไม่มีอะไรครับข้างหน้าไม่มีอะไรสบายมากข้างหน้า <coughs> ข้างหน้าสบายมาก
หนีเสือไปจระเข้ไว้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
ข้างหน้าไม่มีอะไรยากครับ แต่กูยังไม่ผ่านเลยตอนนี้
เอ๊ะ
โอ้ยมันเกาะไม่ตรงอ่ะ6 นาทีเองทุกคนชิวๆ
อุ้ย
อี
เดี๋ยวทุกคนเข้าประมาณ15 นาทีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเริ่มรู้สึกละ
ตอนไม่ตอนนี้ก็รู้สึกละ
<laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกละ
นี่ก็รู้สึกละ
มันก็จะวุ่นๆหน่อย
แต่พี่หมิงเขาตั้งตัวทันแล้วเนาะพี่หมิงเนาะพี่เนาะ <laughs> พี่หมิงยังอยู่กับเราไหมเนี่ยพี่
เขาน่าจะไปซื้อมาม่าทำมาม่ากินแล้วล่ะ
พี่หมิงหลับแล้วมั้ง
เหมือนจะมาได้
เฮ้ยโอ้ย
มาเด้ จังหวะนี้ ขออนุญาต พลิกตัวปั๊บ
โย่
อุ้ย จะพลิกไปยังไงวะเอ้ยเหินไปเอา checkpoint เลยได้ปะวะ ถ้าเราหักขวาเต็ม ขออนุญาต hack map เลยแล้วกันเผื่อได้
แค่ไปชนกันวะน่ะ
เสาเฮีย
ชน ไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อน ไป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 เลยไปเลย ก็มาเกิดที่นี่อยู่ดีอะ เฮ้ย อู้มันแรงไม่พอ
checkpoint ไม่อยู่เนี่ยไปเลยได้ปะ ไปเลยได้ปะถึงปะไอ้เหี้ยไม่ถึง <laughs> โอเคไปตามทางให้มันที่มันให้มาก็ได้
อี
ใครเริ่มรู้สึกอุ่นๆบ้างตอนนี้
เออ
<laughs> ใครอุ่นๆบ้างยัง
ไม่
กูว่าเริ่มดี
ไม่รู้ สึกสงสัยเต็มไปหมด <chuckles>
เออ
<laughs>
แต่ว่ามีคนผ่านไปได้ในรายการกูเห็นใน YouTube ไอ้เหี้ย กูทำไม่เป็น
เย้
พี่ไม่ต้องดู YouTube พี่เห็นผมไหมล่ะผมก็มาแล้วเนี่ยพี่
เปล่าพี่ ไม่ใช่ไม่ได้ดูตอนนี้แต่เคยเห็นเฉยๆเคยเห็นใน
อ๋อ
YouTube Short
ก็คือมันทำได้แหละคือมันทำได้แหละแต่แค่เราต้อง
ไอ้เหี้ยนี่ เออ
ความสามารถส่วนตัวนิดนึง
อี
<laughs> ต้องกะองศากันดีๆนิดนึง
อ่า
อุ้ย
ไอ้เหี้ยตำตูดกันพอดีเลย
อ่าเราไปผมอยู่ตูดนะ
เฮ้ย
เอ้าพี่หมิง น่าจะเหม่อนานน่าจะไม่อยู่ เรียบร้อยไปหนึ่งคน
อนาคตมีให้เล่นอีกเยอะไอ้เหี้ยกู
กูแค่นี้กูยังไม่ผ่าน
หมดไฟเลยไอ้เหี้ย
ไม่แต่ผมหาด่านง่ายๆมาให้สำหรับแบบทุกคนเนี่ยมีหลายคนก็ยังเล่นตรงนี้ไม่ผ่านกลุ่มเราอ่ะ
เออ เวอร์
อ้าว มันง่ายยังไงวะ อธิบายสิ
ง่ายพี่ง่าย
นั่นดีการ
จาก
มันบอกว่า easy easy แม่
<laughs>
อี
yeah easy เหรอ
ใช่แต่ไม่สำหรับกู ว่าแต่ตรงนี้มีใครบ้างนะมีโอมการสองคนนั้นเขาไปนู่นเลยไอ้เหี้ย ตรงนี้เราต้องอย่าใช้ความเร็วเยอะไว้ยไอ้ตรงนั้นจะ
โอ้ย
ยังไงอะใช้ความเร็วเยอะมันไม่ผ่าน มันต้องเบรกไว้ยกด
เฮ้ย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 พี่ด้วง
W ทีหนึ่ง กด W ทีหนึ่งแล้วมันจะพลิกให้กด D นี่เนี่ยเกือบได้ละ
โอ้ไวไปว่ะตรงนี้มันต้องมาไวๆไปนะ
มันต้องมาไอ้ถึงตรงนั้นมันต้องช้านิดหนึ่งเว้ยไอ้ถึงตรงเราจะพลิกอะ มันต้องช้านิดหนึ่ง
ไม่แล้ว
เอาวะหลักการเขาเริ่มมา
อ่าอ่าอ่าเอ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 า
แล้วเขา ไปซื้อมาม่า แล้วก็หายไปเลยนะ
เอาเอา เอา
<laughs>
เอาเอา
โอ้
โอเห็นผมป่ะ
เห็นเห็น
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยดูดตูดพี่ด้วงมาลดแรงเกินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยปิดดูดตูดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยการมันเกือบได้แล้วนะ
เฮ้ย
อืม เกือบได้แล้ว
ไอ้ตรงที่เราจะพลิกอะตรงที่เราจะพลิกอะเราต้องผ่อนความเร็วไว้กดตัว S อะ
อ่า
กดตัว S แล้วก็ค่อยพลิก
เรียบร้อยพี่ด้วง เฮ้ยอย่างน้อยผมไม่เหงาอะมีคนขึ้นมาอยู่กับผมอะ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้
ขึ้นมาติดตรงนี้อยู่กับผมอะอย่างน้อยผมก็ไม่เหงาละ
เดี๋ยวกูกดออกเกมไปเลย
เฮ้ยพี่อยู่ด้วยกันก่อนเด้
ไฟ
อยู่ด้วยกันก่อนพี่
ครับมาแล้วครับ อ้าวทำไมโดนเตะเนี่ย
อ้าว
มันไม่ได้เตะพี่มันนานเกินแล้วพี่มันก็หลุดไปเองพี่ไปไหนมา
คุยเรื่องคุณจอนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
อ๋อด่านง่ายพี่ด่านง่ายๆ
เออพี่ ห มิงพี่หมิงไม่มาดีแล้วพี่ไปเล่นอย่างอื่นเราพี่ดีแล้ว
<laughs>
ไปเล่นอย่างอื่นเราดีแล้วพี่
พี่หมิงรู้ว่าตอนนี้ประมาณ20 นาทีอะทุกคนยังอยู่จุดแรกอะเอ้ยไม่ทุกคนเดี๋ยวมีสองคนที่มาตรงนี้แล้วอะที่เหลืออยู่จุดนู้น
ไม่ อย่าให้เขามาเจออะไรแบบนี้เลย
เออ อย่าหนีไปพี่อย่ามารู้จักไอเอิร์นเลย
หนีไป เฮ้ยอะไรอะผมพาออกจะพาเขาเข้าสนุกสนาน
อือฮึ
เฮ้ย
เกือบได้แล้วพี่
เฮ้ยไปแล้ว
ได้แล้วโอมเกือบได้แล้วเหี้ย ไอ้
มัน
เนี่ย
การมึงไปไหน
ไม่แรง
พี่ด้วงเดี๋ยวพี่เข้าใจเลยพี่ดูดตูดผมไปอะเดี๋ยวพี่เข้าใจเลยว่าแม่งแรงเกินไอ้เหี้ย
ไปดูดตูดวะ
โอ้โฮ
เฮ้ยมันจะรู้ มันจะรู้ มันจะรู้มันจะไป <chuckles>
ไอ้การไอ้ตรงนั้นมันต้องกดตัวเอสไอ้ตอนไอ้ตรงที่เราจะพลิกอะ เราต้องกดตัวเอสอะ
อืม
เออ
โอ้ติดโอ้โฮสะบัด
ไอ้
เหี้ย
ไม่ใช่หลักการเข้ามาเต็ม 100 แต่เขายังขึ้นบนไปนู่นไม่ได้เลย
แต่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่หลักใครเข้ามาเต็มร้อยแต่เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่
เนี่ย กูเกือบได้ไงไอ้สอง กูได้หลายทีอ่ะนี่เนี่ยฮึบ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 สัตว์ ไอ้เหี้ยถนนไปก็
รีส่งได้
ไม่ได้การมัน ต้องเรียบหัวเลยการถ้ามึงจะพลิกอ่ะมันต้องเรียบขวา มึงใช้แรงส่งไม่ได้เว้ย
นี่ไง เรียบขวา
เออ ไม่ต้องเรียบขวาตกก่อนที่เราจะไอ้นั่นอ่ะเราจะพลิกตรงนู้นอ่ะเราต้องเรียบขวา เรียบขวามันได้ผลเออโทษโทษโทษ
ไม่ได้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาได้แล้วแล้วไงต่อ เดี๋ยวละ
เอาไปก่อนเลยพี่โอ
เอ๊ไปไงวะ หาไม่เจอ ไปได้แล้วเราไปไงวะ
อื้อฮือ
เฮ้ย
มีรูช่อง
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่ผ่านไอ้ตรงที่เป็นกังหันข้างบนเนี่ยเมื่อกี้อะ กูขึ้นไปได้ทีหนึ่งแล้วเว้ย
ผ่านแล้วเว้
เหี้ย
เมื่อกี้นี้รักในล้อหลุดในล้อ่
ยพี่ด้วงผมไปแล้วนะพี ผมไปแล้วนะพี่ วิ่งเฮียพลิกตัวเองไอ้สัตว์
ตามนะ
พี่ด้วงผมมาแล้วนะพี่พี่ด้วง
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ขนาด easy
กำลังตามกำลังตามไปไงวะน่ะ
easy ไอ้คนสร้าง map มันยังขนาดนี้แหละถ้า hard ของคนสร้าง map มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยกูถามจริง
กูว่าไปไม่ได้ เจ้าคนสร้างก็ผ่านไม่ได้เหมือนกัน
โคุย
ไอ้นี่เปล่า สี Easy แล้วใส่วงเล็บ EX ไว้ตัวเล็ก ๆ ข้างล่างเปล่า แล้ววงเล็บปิดด้วย
เออ นั่นดิ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ผ่านตรงนี้ไปได้แล้วอะแม่ง
อ๋อ
ให้เรายัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
เดี๋ยวขึ้นสามช่อง
เฮ้ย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 กูมาแล้วกูมาแล้ว ลา ลาไปแล้วกูไปแล้ว งอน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 
มาไวเกิน
เอาวะเอาวะ
กูมาแล้วเฮ้ยกูมาแล้วเฮ้ย checkpoint เถอะขอร้อง checkpoint checkpoint แล้ว
ไอ้เชี่ยมันกี่ช่อง
เย้กู checkpoint แล้วเย
เฮ้ย้ไอ้เหี้ยพี่ตีมา
มาเนี่ยเดี๋ยวนี่กูเลยไปไหนเนี่ย อ๋อต้องกลับเหรอ
ใช่พี่
มา
อ๋อ
กลับรางเดิม
ไอ้สัส
ออกขวาไป
แต่ว่าไม่ต้องลงไปที่เดิมไต่แดงไปอะ
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ก็ใส่กูสับ W เต็มหน้าเลยเมื่อกี้
<laughs> อย่าบอกนะเหินลงไปอะ
เออดิกูเหินลงไปไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวตรงนี้ต้องพลิกเหรอ
ใช่พี่พริกใหญ่
ไอ้หมายหมายยัดแม่
หนีพริกมาเจอพริกอะพี่
เฮ้ยมันขันแล้วกูมาแล้ว
ในการเชื่อหลักการกูยังการไอ้ตรงที่เราจะพลิกอะเราต้องตัวเอสไว้เพื่อผ่อนเร็วหน่อยหนึ่งเชื่อกูยังการ
เออ
กูผ่านมาแล้วไอ้โง่
เติมแรงทางบวกอะ <chuckles> ไอ้โง่อะ
อืม
หืมอย่าปัดลูกกูไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
โอ้
กูต้องผ่านค่อยๆค่อย
อ๋อ
ๆค่อยๆ ไปไหนวะกูต้องไปไหนนะ อ้าว
แหมความอารมณ์ดีอะ
เหี้ยละ เย็ดแม
มีคนอารมณ์ดีอะ
่ แม่งหลอกกู
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ย
คุณหลอกดาว
มันต้องมุดให้กูมุดอุโมงค์ขอบคุณมาก
เออ
ครับทราบครับออกเดี๋ยวนี้ครับ ไปแล้ว
<laughs>
อ้าว
เรียบร้อย
เฮ้
เรียบร้อย
ใจกูอยากออกพอดีด้วย
ไอ้กูมาแล้ว
นี่อย่าใช้มุกแบบนี้ดิ
นี่ไง
ไปอีกหนึ่ง
นี่ไง
มาดูนะครับว่าจาก6คน จบด่านแล้วจะเหลือกี่คน
มันจะจบไหม
ไปแล้วไปแล้ว
จะจบไหมจบ เจอกันครับพี่การ
ไปตามคำสั่งไปแล้ว
ทำตามเขา
เออโอเคกัน เออ เออ
พี่โอมเงียบเลยพี่โอมว่าไงบ้าง
เออ จะว่าไป โอมยังอยู่ที่เดิมเหรอโอม
เมื่อกี้ไปตรง เหลือคนเดียวอะ
เหลือคนเดียวแล้วตรงนั้นตรงพี่โอมเหลือคนเดียวแล้วเหงาเลยดิ
เออ
เสียดายถ้าพี่หมิงไม่หลุดพี่หมิงก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วตรงนั้นอะ
<chuckles>
ว้า
โอ้ย
หลุดในห่วงกรรมแล้ว ไม่ได้อยู่อะไรในวงนั้นแล้ว
พี่หมิงด่านโคตรง่ายพี่ ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่จบเลย
ง่ายบ้านเองดิ
อยู่ checkpoint ที่2อะ
อ
พ้นีแล้วหลุดพ้นแล้ว
โอ้ย checkpoint ที่7แล้วครับทุกคนไปไหนต่อวะ
เออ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 ให้มันจบจบเถอะ
วนแน่เลย
โปรดให้มันจบเถอะ
พยายามอยู่พี่ อะไรกูต้องกลับใช่ไหม หรือว่าไปไหนวะ
เอ้ยดวงเราคาที่เดียวกันแต่ว่าแม่ง
อ๋อโอเคเห็น checkpoint
กำลัง
ตรงเนี้ยเรื่อยๆดูทรงอะ
มันต้องค่อยๆ มันต้องค่อยๆไต่อะไอ้ตรงข้างบนน่ะ
คือ
กลับ
มันไปถึงแล้วอะแต่มันไอ้นี่อะมันลื่นอะ
เราจะกลับไปตรงนั้นยังไงวะ ตรงนั้นคืออะไรวะ กลับไปก่อนแล้วกัน
โอ้โฮลื่น
ต้องปุ๊บ อือหือไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนนี้ติดปัญหาตรงไหนกันสองคนนู้นอะพี่ดวงพี่ตีอะ
ไอ้ติด ติดตรงกงล้อ พี่
ล้อลื่นอะ
ไม่ใช่อะไรตอนแรกพี่ติดตรงเนี่ย
ตรงไหนพี่
ติดตรงจะพลิกรถเนี่ยติด
โอ้ ย
อ๋อ
เออ
โอ้ยเย็ดแค่มีพลิกอีกแล้วเหรอโอ้สะพายกูมากไอ้สัตว์จะถึง checkpoint แล้วแม่งมีพลิกให้กู
กูว่า
แค้นมึง ทำให้รถเป็นแบบนี้
กูว่า
เฮ้ย
กูว่าชีวิตจริงแม่งทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
พี่ป๊อปพี่ป๊อป โอ้พี่ใครเขาจะทำได้วะใช่ไหมแค่มึงแค่เหยียบรถให้มันติดเนี่ยไต่ถังอย่างเงี้ยยังยากเลยพี่
เออ กูว่าชีวิตจริงทำแม่งคนทำตุยเย่กันเนี่ย
แรงหนีศูนย์กลางอ่ะ โอ้
เอาละโอ้ยเหี้ย
อะไรพี่โอ๊คอะไร
อ้าวสัตว์เอ้ย
โอเค รู้มุมละ
ดูหมดละ
รู้มุมละ
รู้มุมละ รู้มุมละแต่เห็นหล่น เห็นหล่นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยอะไรพี่อย่างน้อยผมก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมอีก2 checkpoint ผมก็เส้นชัยแล้ว
ว้าไอ้เหี้ย ว่าแต่โอมอยู่ไหนนะ โอมอยู่ข้างล่างเหรอโอม
อี กูว่า
ที่เดิม
ที่พี่โอมที่เดิมสู้ๆพี่โอมพี่
มันบั๊กพี่เกมดี แต่มันสอยดิ
เฮ้ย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  เฮ้ยการจะไปห้องของมึงอ่ะ เป็นห้องเก็บ ห้องห่างจากห้องพ่อแม่มึงไหมฮะ ห่างไหม กูถามเฉย
ตอนนี้ทุกคนเม้มมากเลยอะทุกคนเริ่มอยู่ในโหมดแบบ เงียบอะ
ๆเออเขากำลังแบบอะไรล็อกอินล็อกอิน
มันตีหนึ่งตีสองอ่ะ
เหมือนไอ้ซับฝรั่ง
เฮ้ยมาได้วะ
ว้าวไอ้เหี้
มาได้แล้ววะพี่การ
ย
มาแล้ววะ พี่การเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ ทุกคนครับเจอกันนะครับจะไปเส้นชัยแล้วครับ
เออจบจบมันสักที
<laughs> เฮ้ยแรงรถมีปะนะเฮ้ย
จบมันสักที
ไอ้เหี้ยแรงรถเหมือนไม่มีเลย เฮ้ยมาวะ มันให้เหินเข้าเหรอวะเส้นชัย โอ้โห <laughs> ชิบหายแล้วกูไปเข้าแน่เลยปีนี้เส้นชัยอ่ะไอสัตว์
อ้า
เข้าเถอะ เข้าไป โอเค เยี่ยมไปเลย เฮ้ยขอวนกลับไปหาพวก พี่เขาหน่อยสิ
แข่งแล้วมันควรจะเป็นแบบ Fast and Furious 4
เอาแบบนั้นเหรอไม่รู้ว่าดี
ใช่ปะไอ้เหี้ย เออต้องแบบ Fast and Serious เลย
ไม่รู้ว่าดี
อันนี้ก็ Fast Serious อะ
สวัสดีพี่โอมพี่ผมมาหาละ
เอออันนี้แม่งโคตร เป็นแบบ Fast ไอ้เนี่ย
ขึ้นไปหาพวกเขาก่อน นี่ไงขึ้นไปหาพอไอ้เหี้ยเข้าเส้นชัยดีกว่า
เออ
พลิกตัวไม่ได้ไปละ <laughs> เจอกันครับเข้าเส้นชัยละ
มันเหมือนจะได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ดี เออ กูว่าเป็นชั่วโมงแน่ๆถ้ากูจะผ่านไอ้ด่านเชี่ยเนี่ยทั้งวันเนี่ย
ผมว่าเกินผมว่าถึงสองถึงสามอะ
ลงเข้าเส้นชัย ปุ๊บ อันนี้พี่ตีเขาไปไหนกินน้ำอ่ะ
เออเอาเข้าไปเอา
น้ำเปล่าก็เอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ต้องน้ำมนต์
<laughs> น้ำมนต์ <laughs> น้ำเปล่าก็ทำอะไรเขาไม่ได้ละ น้ำเปล่าไม่ช่วยสติอะไรตอนนี้
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เอาเยอะเป๊ะโคตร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 เป๊ะเป๊ะไอ้สัตว์เป๊ะเรียบร้อย
เล็บ <laughs>
เข้าหนึ่งครับ มันนับเวลาถอยหลังปะ
ยังยัง
แปลว่ามัน
ต้องมีคันเข้าเปล่า
ต้องเอาอีกคันหนึ่งใช่ไหม